ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาขั่วปลาไหล หลังจากที่ไม่ได้ไปดักเบ็ดมา 2-3 วัน เดี๋ยวจะพามาขั่วปลาไหล ตอนนี้ก็ได้เตรียมปลาไหลไปแล้ว นี่ซอยปลาไหลไปแล้วแก นี่ ซอยเป็นต่อน พอดีคำเองเนาะ นี่ ต่อนก็จะประมาณนี้ ตำพริก พริกแกง ไปขั่วปลาไหล แล้วก็ใบกะเพรานี่แก อ่ะ เดี๋ยวจะพามาดู เตรียมเครื่องเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพามาขั่วปลาไหลเด้อแกเอ้ยวันนี้ เตรียมกระทะ เตรียมแก๊ส ขั่วปลาไหลแบบโคราช ขั่วแบบบ้านๆ จะพาดูว่าแต่ละบ้านแต่ละพื้นที่จะขั่วเหมือนกันไหมเลยเด้อ แต่ตอนนี้ที่ต้องรวนปลาไหลก่อน เดี๋ยวค่อยดูไปพร้อมๆ ไปเรื่อยๆ แกเออ เอากระทะ ให้กระทะร้อน กระทะร้อน เอาน้ำมันใส่สักหน่อย เพื่อที่ไม่ให้มันติดกระทะ นี่ใส่น้ำมันสักหน่อย เพื่อจะไม่ให้ติดกระทะเด้อแกเอ้ย กระทะร้อนแล้ว นี่ปลาไหล รวนปลาไหลก่อน นี่ก็รวนไปเรื่อยๆ แก แล้วก็ใส่น้ำได้สักหน่อย ใส่เพื่อที่ไม่ให้มันติดกระทะ แล้วก็อุไว้ สักหน่อย อุไว้ ปลาไหลลงแล้วก็อุปลาไหลไว้ก่อน ปิดฝา อุไว้ เดี๋ยวจะอุไว้อย่างงี้ เดี๋ยวน้ำคาวมันก็จะออกเด้อแก เดี๋ยวน้ำคาวออกอะไรออก แล้วก็มันจะแห้ง เนี่ยปลาไหล ปลาไหลมันแกเอย ดูสังเกตได้เด้อ แต่ละคนไม่รู้ว่าจะสังเกตแบบนี้ไหมเด้อ ปลาไหลเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นไอ้ลายล้วนเนี่ย มันจะเป็นต่อนของมันเนี่ย มันไม่ติดกระทะ ถ้าปลาไหลที่ว่าไม่มันน่ะ ปลาไหลไม่มันไม่อะไร มันจะติดกระทะ เนี่ย อันนี้ปลาไหลมัน ปลาไหลตัวมันมันเนี่ยดูโอเค เนี่ย เอ็งหั่นไว้ยังไง รูปร่างมันเหมือนเดิมเลย ไม่มีเนื้อ ไม่มีอะไรติดข้างกระทงกระทะเลยแก เนี่ย ปลาไหลพวกนี้ขั่วอร่อย มัน ช่วงหน้าน้ำมาอย่างเงี้ยแหละ ที่ไปหากันนี่แหละ ที่ฉันไปหามานี่ อ่ะ อุไว้ มาดู โอเค แห้งแล้ว น้ำคาวน้ำอะไรแห้งแล้ว ทีนี้ถือว่าปลาไหลสุก ทีนี้ก็จะปิดแก๊ส เราจะตักปลาไหลออกจากกระทะ ทีนี้เราก็มาผัดพริกแกงต่อ นี่ พอรวนแล้วรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะเป็นนี้ อ่ะ พักไว้ก่อน ทีนี้ เดี๋ยวทีนี้ก็จะมาผัดพริก ทีนี้โอเค ผัดพริกก่อน น้ำมันหน่อยนึง ใส่น้ำมันหน่อยนึง นี่ผัดพริก ผัดพริกให้เหลืองๆ หอมๆ เลยเด้อแก เพราะอะไร มันจะได้ไม่คาว ปลาไหลถ้าขั่วไม่ถึงเครื่องไม่ถึงอะไรนี่คาวเด้อแก นี่คือขั่วแบบโคราช ขั่วแบบบ้านๆ เองเลย ให้เห็นแบบกันจ้าๆ เลย เอ้ย ปลาไหลเอ้ย มันดูเถอะ เอ้ย ขนออกหุยๆ เนี่ย มัน นี่แหละสูตรเคาะกระทะ นี่เห็นไหม สีมันเริ่มจะเหลืองๆ มันจะหอม บอกกัน ปลาไหลยังใส่เลย ปลาไหลที่ยังอุไว้เนี่ย ที่ยังรวนไว้เนี่ย ใส่เลย ผัดพริก เฮ้ย ถ่ายคนเดียวได้เลยลำบาก อ่ะ เดี๋ยวเอาไป เราจะตั้งกล้องไว้ก่อนเด้อ เห็นไหมเลยเด้อ ใส่น้ำนะจังหน่อย อร่อย อร่อย ชูรส ชูรส ผงชูรส จักหน่อยหนึ่ง น้ำปลา โอ้ ต้องใส่หลาย ใส่หลายแล้วเค็ม เพราะว่ายังตำพริก ยังใส่เกลือแล้ว พาไปดูสีสันหน้าตา ไหน ใส่น้ำสักหน่อย พอจุๆ คั่วแบบจุๆ คั่วก็ไม่แห้งมาก ไม่ใช่น้ำมาก เพราะว่ามันอาจแทบจะไม่มีน้ำได้แหละเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวใส่ใบกะเพราใบอะไรไปอีก นี่ ถ้าใส่ใบกะเพราใส่ใบอะไรเนี่ย มันก็น้ำก็จะแห้ง ใบกะเพรามันก็จะดูดน้ำแห้ง เออ ดูตะกี้ บัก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  เดือดปลาไหลเบิดป่อนดู พ่อแม่เอ้ย อ่ะ ไปชิมสักหน่อย เอ้ย ว้า มันเนี่ย เฮ้ย เอา พอทีนี้ใส่ใบกะเพราพี่น้อง นี่ใบกะเพราเตรียมไว้นี่คือใบงามๆ ใส่ไปนิดหน่อย ปิดแก๊สเลยเด้อเอ้ย ปิดแก๊สเลย เบาแก๊สเลย ผัด นี่ เห็นน้ำไหม น้ำหายไปไหน นี่แหละ สูตร เห็นไหม มีน้ำแล้ว เห็นไหม มาเอ้ย ดูเด้อนี่เด้อ เนี่ย ขั่วปลาไหล ขั่วของป่า กินหาทำของป่ามันต้องอย่างงี้ เผ็ดเผ็ด จัดจัด รสจัด อ่ะ ถ่ายพี่น้องดู เป็นวิธีทำขั่วปลาไหลแบบโคราช หรือว่าทางอื่นเขาจะขั่วกันแบบนี้ไหม ไม่รู้เด้อ เพราะว่าคนโคราชเนี่ยจะขั่วปลาไหลแบบนี้แหละ ขั่วในลักษณะนี้เลย นี่แหละรสของมันเลย เอา เสร็จแล้วเอ้ย ใส่ชาม ฮะ หาเอง ขั่วเองเก ชอบแบบรสจัดเนาะ ชอบของป่า เฮ้ย เก อร่อย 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 ขั่วปลาไหล เอา จะเห็นไหมเด้อ เก ปลาไหล ขั่วปลาไหลเก แซ่บๆ ร้อนๆ เอ้ย ดูเอาเด้อ ดูเอาเด้อ ใครชอบกินขั่วปลาไหล คนไหนที่ไม่ชอบกินปลาไหลก็ขอโทษขออภัยที ใครที่ชอบกินขั่วปลาไหลก็เห็นหน้าตาอย่างนี้ฉันว่ากลืนน้ำลายเอียกนะเก <laughs> อ่ะ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขั่วปลาไหลดู ก็มีไม่มาก มีแค่นี้เนี่ย เพราะว่าของอร่อยอยู่แล้ว ปลาไหลนั่นเป็นของอร่อยอยู่แล้ว ก็เอามา หลังจากที่ไม่ได้ไปดักเบ็ดดักอะไรก็มาฝากพี่น้องกัน มาขั่วปลาไหลให้พี่น้องได้ดู มาทำก็ต้องหาอยู่หากินกันแบบนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าบ้านนอกเองก็ไม่มีอะไรมาก ได้ปลาไหลมา ได้หลายก็ขาย ก็เหลือไว้กิน ก็ พอได้ แบ่งพี่แบ่งน้องกินกันเนาะแกเอ้ย อ่ะแค่นี้ก่อนพี่น้อง ก็ฝากดาเด้อฝากช่องฝากติดตามกันดา เพราะว่าก็หัดทำช่องเพิ่งทำช่องหากิน ก็แบบนี้แหละสไตล์บ้านนอกเองก็เป็นแบบนี้แหละไม่มีอะไรมาก ก็หาอยู่หากินกันไป ได้ปลาไหลได้ปลาช่อนมาก็ต้ม ปลาไหลก็ขัวผัดเผ็ดต้มเป็ด เดี๋ยวที่ต้มได้มารอบหน้าที่จะต้มเป็ดพี่น้องดูว่าต้มยังไง จนรับรองเลยสูตรนี้ไม่ต้องห่วงต้มเป็ดปลาไหลสูตรนี้ อย่าลืมกดติดตามให้ได้ให้เป็นกำลังใจให้ฉันนะเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะแค่นี้แหละ เดี๋ยว จะเสร็จแล้วก็จะได้ต่อเข้าซะแล้วเอ้ย <laughs> อ่ะแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ